แปลงฝั่งนู้นนะครับ ติดกับคอกไก่ เดี๋ยวพี่เขาไปพาไป แล้วไปเอาจอบ เอาจอบ
A few moments later.
จะไปทำทำไมวะ เหี้ย ไม่ใช่หน้าที่ของเราเลย
เออ ใช่ ถือทำไมน่ะ หนักก็หนัก ร้อนก็ร้อน นั่งในร่มดีกว่าอีก
มือตรง
ทำทำไมนั่น
ทำไปทำไม
ใช่ไหมเพื่อน
ให้กูไปเฮ็ดแนวใหม่ดีกว่า
เนาะ
ให้กูเฮ็ดแนวที่มันมีประโยชน์กว่านี้ได้บ่
ร้อนก็ร้อน
เพื่ออะไรวะ เรามาฝึกนะเว้ย เราไม่ได้มาทำการเกษตร
ทำการเกษตรทำไม
มาฝึก กูเป็นทหาร
ใช่ แบบนี้
ใช่ ไม่เข้าใจเลย
ขาคนเด้
เฮ้ย พวกนั้นน่ะสามตัว ไม่เห็นเลยเพื่อนทำงานอยู่อะ ทำไมไม่ทำงานวะ
โอ้ย ร้อน
ร้อน ไม่ใช่หน้าที่ผม
ร้อน ร้อน มีปากมีเสียง ชี้แจง
คุณหนูเขาทำกัน
เป็นพื้นที่เตรียม เตรียม เตรียม เร็ว เตรียม ไป ไป ลุก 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 ไป ไปทำงาน เออ เร็ว
กูสิเฮ็ดทำไมอ่ะ
กูว่าไม่ใช่อะ ทำแบบเนี้ย
โอ้ เฮ็ดหยังบ่ กูค้าน
มึงรู้เฮ็ดน่ะ เฮ็ดคือจั่งอิหยังนี่
เฮ็ดคือคนป่วยนี่
โอ้ เฮ็ดคือบ่ได้กินข้าวไปขี้คาดาก
ยามกินข้าวปันซกมวย ยามเฮ็ดงานน่ะเนิบๆ
ปากมา ปาก มึงก็มาเฮ็ดตัว
บ่ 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 ไปดอก กูฮ้อน
ไป ไป ไป
นั่น
นั่นบ่
หม่องเฮามันต้องหม่องนั่น มันแม่นมาตากแดดจั่งซี้ดอก
เย็นๆ เนาะ อันนี้มาย่างนั่น
นั่น นั่น นั่น
พวกคนไปหาเห็ดปะ
เฮ็ดหยัง ฮ้อนคือสิตายนี่
เอาคนเฮ็ดดิ เพราะเขาอยากเฮ็ดซอยหมู่ อยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เด้เพื่อน
อยู่นอนอยู่ซื่อ
ไป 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 เฮ็ดด้วยกันไป
ไปก็ไป
เฮ็ดก็ได้วะ ไปไปจ้ะ ว่ามันก็ไม่แย่นะ
เห็นปะ
เออ แล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรไม่ได้
มีแบบหลายอย่างนะเฮ็ดนำแหม คือแบบปลูกผัก บ่อปลา มีทั้งการเผาถ่าน ใส่เองเลยดิ กูว่านะ
กูว่า
ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับวิชาเรียน แต่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
กูว่าเฮาฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวแล้ว ฟ้าวกลับ
ไป
คนที่ฮัก ถ้าเฮาอยู่บ้านอยู่
ไป